สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาภาษาไทยพาเพลินกับคุณครูหนุ่งหนิงอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังเรียนอยู่ในบทที่ 4 เรื่องกลัวทำไม โดยเราจะใช้หนังสือภาษาพาทีในการประกอบการเรียนกันนะคะ เรามาฝึกอ่านประโยคกันค่ะ ให้นักเรียนฝึกอ่านพร้อมกันกับคุณครูนะคะ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้ม ลูกช้างพากันวิ่งสุดกำลัง ในถ้ำอากาศค่อนข้างเย็น ภูผาฉายไฟไปทั่วเพดานถ้ำ ทุกคนล้อมวงกินอาหารจนอิ่ม ผู้ใหญ่ก่อไฟที่ปากถ้ำเพื่อป้องกันสัตว์ร้าย ก่อนนอนทุกคนพนมมือไหว้อธิษฐานขอให้ปลอดภัย อธิบายเพิ่มเติมความรู้ คำควบกล้ำ ว ตัวอย่างคำควบกล้ำ ว ควาน แตงกวา กวักมือ ข้างขวา ขวัญใจ กวาดบ้าน อ่านและสะกดคำที่ประสมด้วยสระอือ สระอือ เป็นสระเสียงเดี่ยว ออกเสียงสั้น เขียนไว้บนพยัญชนะต้น และมีตัวอไว้หลังพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกดจะเขียนตัวสะกดแทนตัวอ ตัวอย่างคำสระอือไม่มีตัวสะกด มือ ถือ ซื้อ กิ้งกือ สะดือ ตัวอย่างคำสระอือมีตัวสะกด ปืน เสื้อยืด ค่ำคืน ดื่มนม ตื่นนอน ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนกันในวันนี้ พบกันใหม่ในคาบหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ